ยาวมากเลย
เอาจริง
คิตตี้อะพี่
พนัทพนัทมีหลายคิวนะครับ
คือพี่อะ พี เอ็ม ไปแล้วนะพี่ไม่ผิดนะเว้ยพี่ พี เอ็ม แล้วแม่งไม่ตอบพี่เอง
แปลว่าแปลว่าอันนั้นนี่ตัวเลนะฮะ
พนัทเขาฮอตพนัทเขาฮอต
เนี่ยพอโทรไปปุ๊บก็บอกเอ้าทำไมตาไม่บอก
เอาเชี่ยกดผิดหน่วย
มันตั้งอยู่ที่เลเวทานิส
ตาผิดทันใด
เอ้ยกดบัตรไปแล้ว
ริมสุด
ตอนนี้น้องแว่นเขาคงรำคาญแย่แล้วล่ะ
เราเป็นตัวของเราเอง
เดี๋ยวถ้าผ่านนี้ของม่วงให้น้องแว่นหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เป็นไงไป
ให้เขาไปขอบคุณถือว่าขอบคุณเขาไป
ให้หมดเลยเหรอ
ไม่ต้องการอยู่แล้วเราลงเล่นเฉย
ๆอ๋อเหรอ
เราไม่ต้องการของ
อ๋อลงเล่น
คือได้ได้พี่ตาจะเป็นเขาจะโอเคโอเค
พี่ไม่เอา
ไม่เอา
เออ
น้องแว่นขึ้นไปยิง
ก็นี่ไงก็สมมติมันมันตกกี่ชิ้นตกแปดชิ้นใช่ป่ะ
อยู่นี่ก็ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ให้น้องแว่นมาสองชิ้นไงแล้วพี่ตาไม่ต้องเอา
เออน้องแว่น
น้องแว่นน้องแว่นจะขาขาดเลยมีน้องแว่นโอ้โห
จะยิงปืนใหญ่ก็ได้นะครับ
ให้ค่าคุ้มครองน้องแว่นเหรอก็ได้นะ
ยิงปืนใหญ่
ให้แว่นแว่นขึ้นมายืนบนปืนใหญ่ดี
ต้องให้น้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นวางป้อมไง
หรือว่าน้องแว่น
น้องแว่นต้องเฝ้าหุ่น
เออเล่นป้อมได้นะในไง
น้องแว่นปล่อยป้อมใช่ใช่ น้องแว่น
ขอปิดไมค์โอเค
น้องแว่นน่ารักจุงเบยอ่ะยิงกันถึงไหมเนี่ย
แป๊บเดียวเดียว
มาแล้วมาแล้ว wave สองแล้วจ้ะเดี๋ยว wave เดี๋ยวดูให้เดี๋ยว wave ดูให้
สอนก็ต้องถอยโดแมกนัมนะฮะ
อ๋อ wave สองต้องถอยแมกนัมใช่ไหม
แมกนัมแมกนัมซื้อเกาะก่อนซื้อเกาะ
ป้อมน้ำแข็งดีว่ะ
คนละเกม
ซื้อเกาะด้วยซื้อเกาะด้วยเตะแล้วเย่
มีคำหยาบไม่ต้องคิดมากนะหนูแว่น <laughs> ไอเคียมาก็อยากจะออกไปนอกห้องอีกแป๊บนะมัฟฟินมัฟฟินรอก่อนนะมัฟฟิน
เอออีแมน
มาซึมวะ
มาแล้ว
กูได้ยินนะเป็น
อะไร
เชฟเชฟไม่ต้องลงไปก็ได้ ให้หุ่นน้องแว่น
โอ้เมื่อกี้เห็นเสาเสาร่วง
ให้เป็ดกับกาบตีเอา
เฮ้ยเป็ดมันไม่กับกาบนะพี่เป็ดเดี๋ยวนี้มันร้องแกวกแกวก งืดงืด
ทำไมมันถามจริงพอเล่นเลลิกมึงเข้า
พานัทไม่อยู่นี่รู้สึก
ไม่รู้ดิไม่ได้ดู
เงียบมาก
ระวังเวฟสี่แล้ว
เวฟสี่แล้วนะ
นี่เว็บสี่แล้วเหรอทำไมออก
เวฟสี่แล้วเวฟสามกับเวฟสี่ออกที
ไม่ใช่หรอกมอนมันตายก่อนไงมันเลย
ขอขอสองหน่อยสองอันติสองอันติ
โอ้เสาอันติลงเลยเฮ้ยเดี๋ยวยิงมาให้ยิงมา
ลงไม่ได้เดี๋ยวยิงให้ยิงให้
โอเค
ใช้เวฟห้าดีกว่าอย่างเงี้ย
ลงเลยลงเลยลงไปเลยลง
กดไปเลยกดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเว็บออก
บิ๊กแบง
หมายังไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยหมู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 หลุดหมูหลุดโอ้ยโดนกระสุน
เคลียร์เลย
โอ้ย
อุ้ย
หนูแว่นหนูแว่น
น้องแว่นน้องแว่น
หนูแว่นหนูแว่นจ๋าหนูแว่นใจเย็นเดี๋ยวหนูแว่นจะตาย
อย่าลืม
ตีนี้ไม่พกเปิ้ลทองนะหนูแว่น
พยายามพยายามปักเสาเนี่ยเสาไอ้จับอะเสาจับอะ
เวฟห้าแล้ว
มาแล้วเวฟห้า save อวตารเลยปักเสาตีด้วย
save อวตารเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำไมเลิกกูโอ้ย save อวตาร
save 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 เนอร์อวตารใช่ไหมบอกกูที
save อวตาร save อวตารมานาน
save เล็งดีๆนะอยากให้มันหลุดนะ
แต่ตอนนี้กูไม่อวตารแต่กูกำลังจะตาย <laughs> แม่งยิงทะลุมาเจ็บมาก
ทำไมปืนใหญ่ไม่ยิงเลยอ่ะ
ยิงอยู่ครับ
ยิงอยู่
ยิงอยู่พี่
ผมกำลังยิงช่วยช่วยช่วยพระพระทัดอยู่ครับเพราะพระทัดเนี่ยโดนกระทืบอยู่ฮะพระทัดพระทัดจะวิ่งมาอยู่ในวงปืนทำไมครับพระทัดพระทัดเราจะวิ่งไปไหนพระทัด
ไกล
อ่าเรียบร้อย
ปืนมันยิงยาก
headshot ตั้ม
ผมพี่ตารู้แค่นี้
แล้ว
เฮ้ยโหเห็นเห็นหน้าคลินิกเยอะๆด้วยมันแปลกใจจริงๆ
ๆ ไม่ธรรมดา นี่
เฮ้ยมันกดออกไม่ได้วะ
แข่งจ้า
โอ้โห
เรียบร้อย
ฮิวหน้าเรือนะฮิวหน้าเรือโอ้โห
ร
รอรอหนูแว่นกับ
รอรอรอ
น้องเป็ดต้องเอา buff ไหมเนี่ย
เอาด้วยดิเป็ดจะได้โหด
อันเฟโดได้ buff
หลุมดูดติด buff แล้วก็หมด
หลุมดูดหลุมดูดหลุมดูดกดหลุมดูดกดสองครับศูนย์กับสอง
อ่าหลุมดูดหลุมดูด
หลุมดูดกดสองครับ
ดูดเหมือนกัน
อ่าหลุมดูดกดสอง
เอ้ยหลุมดูดหลุมดูดหลุมดูดดิไปอ่ะหลุมดูดดิ
หลุมดูดกดสอง
มันจะได้เวลา
อ่าหลุมดูดอยู่นู่นหลุมดูดอยู่นู่นอ่า
น่าหลุมดูด
ขอบคุณ
ดิบโลก
จะเห็นแล้ว
โอ้เสา
แย่อยู่
บอกโจ้ให้มาคุมด้วย
ไอโจและโจมันจะพิมพ์มันจะรู้เรื่องเหรอ
เออไอเซฟดีกว่า
เออเซฟดีกว่า
เซฟไปยืนเลย
โจแม่งไม่รู้เรื่อง
เซฟมาคุมแทนเซฟจะมาคุมแทนโจ้
บอกหนูแว่นมาคุ้มกันผม
อันไหนอ่ะ
เสาขาวเสาขาว
ขาวปกติค่า
ขาวเสาขาว
เนี่ยโจ้รู้งาน
ก็พาต้าก็
ค่าที่เดิมนี้
เขียว เขียวก่อน
เขียวก่อนนะ
เอาเขียวแล้ว
เขียวขาว
เขียวขาวนะ
แดงฟ้าชัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบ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 
แดง
เขียวขาวแดง
บอกแล้ว
ขาวแดงนะ
เขียวขาวแดงฟ้า
กดท้ายสุด
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวกดแล้ว
ขาวกดแล้ว
แดงกดแล้ว
ฟ้ากด
ไม่ค่อยอยากพูดเลย
พูดเบาๆก็ได้
เออไม่ต้องแบบกดเลขหนึ่งมาก็ได้
เมื่อกี้ได้ยินระดับเมื่อกี้
โอเค
ที่จริงกดเลขหนึ่งมาก็ได้กูเข้าใจ
กดเลขหนึ่งเขาว่าพิมพ์ไม่ทันแล้ว
โอเคก็ได้มั้ง
ขาวนะ
พูดแหละดีกว่า
ตึกมันจะตายแล้วว่ะ
ขาวแดง แดงขาวแดงขาวแดงเขียว
โอเครอหน้าเสาแล้ว เสาแดงเขียวน้ำเงิน
ขาวกดแล้ว
แดงกดแล้ว
เขียวก็แล้ว
น้ำเงินกดจ้า
ต่อไปสุดท้ายอะไรแล้วก็ <coughs> จะกินน้ำมากเลยเดี๋ยวรอจบ
ตอนนี้แม่งดู work work ว่ะ
โอ้โหเวลาตั้งสี่วินะ มามาเอา buff มาเอา buff
ขาวเกิดก่อน
ปื๊ด
ขาวนะ ขาวเขียว
ขาวเขียวน้ำเงิน
ขาวเขียวขาวเขียวน้ำเงินนะ
ใช่ขาวเขียวน้ำเงิน
เตรียมกด
พร้อมแล้ว
ขาว
ขาวก็ยัง
แล้วขาวกดแล้ว
น้ำเงินกดแล้ว
แดงกดแล้ว
ตายแล้ว
อ๋อตายแล้วไม่ยังไม่ได้ไปย้อนไทม์เลย
ตะกำกันไว้
โอ้ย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 โดนอะไรวะเนี่ย
ถอยเลยถอยเลยโดนอะไรแปลกๆถอยเลย
ถึงเวลาแล้ว ตีกันเอาเอง
สกิล
ฆ่าตัวโทอยู่เว้ย
เออมอนตายหมดแล้ว
เหลือโทเหลือโทอยู่ริมริม
โทอะไรล่ะออก
โทอยู่นี่เว้ยกูซ้ำโทอยู่เนี่ย
ทางแม่งโท
ถ้าว่าข้าไปรี skill ตอน
โททำไม
เจอหน้ากาวะลาวารอบสองดีกว่า
โทล่วงไปหนึ่งเหลือตัว
อย่าลืมไปนั่นนะ เบนอย่าลืมใส่หัวใจนะ
ใช่ โอ้เฮตายยากจังวะ
เดี๋ยวพอไปถึงลาวา
เรียบร้อยจ้ะ
แต่ว่า
ทุกท่านโปรดมาชุมนุมกดเท่ากับกันด้วยนะจ๊ะ
อะไรนะ
เท่ากับด้วย
เพื่ออะไร
เพื่อซูมแผนที่
เดี๋ยวพอไปถึงลาวารอบพอลงพอลงพอขึ้นแล้วรอบหนึ่งแล้วลงเราจะรี skill บอกแค่นี้แหละ
หลังเหลือเหลือหนึ่งหลอดเมื่อไหร่เมื่อไหร่โกเลมไฟเหลือหนึ่งหลอดมารวมด้วยนะไม่งั้นผมผมจะกดสามสองรอบนะกดมาที่นี่สองรอบแล้วผมจะกดไฮแลนเดอร์เลยโอเค
ค่ะ
ตอนนี้คือขึ้นขึ้นขึ้นเสานะ
ตอนหาคือบอกโจ้
ถอยคือขึ้นเสานะครับโอเค
บอกให้ขึ้นเสารอดแล้วกัน
ท่านโปรดเข้าใจ
เดี๋ยวผมนับเวลาอีก
ตาฝั่งนู้นโอเค
สามสิบวินะ
เออ
ตามเอง
มันไม่สนใจพี่ตาเลย
ที่รู้คือพายุสามสิบสี่
ตาอยู่ไหน
ตอนนี้เห็นแล้วโอ้โห หนูอันเชไม่รอดปะ
เอาลมเบาด้วยจ้า
โอ้ย บอกโจ้เลยข้าไม่ไอ้นั่นแล้วโดนตีเมื่อกี้เสาหาย
แต่เออกี่วิ
จะบอกไงล่ะยี่สิบห้า ขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นกดถอยกดถอย
เฮ้ย
กดถอยด้วยกดถอยด้วยเอ้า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 โอ้เอิร์ธเอิร์ธกับเซฟ
ก็เห็นไผ่ขึ้นอันนู้นไอเซฟมันก็ขึ้นอันนั้น
ไอเซฟ
แล้วจะขึ้นอันไหนล่ะ
เซฟผิดเสา
เซฟผิดเสาเว้ย
เอาหรอ
จ้าพี่จ้า
ช่างมันสลับสลับอย่างนี้นะอยู่อย่างนี้นะอยู่อย่างนี้ตลอด
เฮ้ยพี่ตาเขารู้งานแล้วโห
เดี๋ยวพอลง
เซฟเดี๋ยวเดี๋ยวข้าถามเซฟเอง
สลับกับเซฟดีกว่า ผมจะได้ใกล้กว่า
หนึ่งสองสาม
โอ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยผมกดผิดผมกดไฮเลนเดอร์ไปแล้ว
ไปได้ว่ะวินวอล์ก
ไม่เป็นไรเผื่อดวงดี
โชว์โชว์ไทม์
กดกดลบ buff ด้วยนะกดลบ buff ด้วยตอนนั้นน่ะตอนที่จะขึ้น
แล้วเสาอยู่
ไม่ไม่หมายถึงตอนจะขึ้นเสาตอนจะขึ้นหนึ่งหลอดอะ กดลบ buff ไปด้วยนะเสาลบ buff อะ เพราะว่าไฮแลนเดอร์เผลอกดผิดไปแล้ว
เออตุ๊กขึ้นสลับเอาเอง
ฝั่งนู้นระวังแล้วกันเพราะข้ากับพี่ตายังไงก็น่าจะรอดมั้ง
เออแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเฮ้ยบอกขึ้นแล้วนะเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ดูโทษโทษโทษ
ไม่ได้ยิน
มันมันมันพิมพ์มันไม่ได้พูดมันกด
นี่เป็ดไม่ขึ้นอ่ะเป็ดมันไม่ยอมขึ้น
เป็ดตายเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ปล่อยมัน
ไอฮิวฮิวน้องแว่นด้วยฮิวน้องแว่นด้วย
แว่นพูดไม่ได้แว่นใบ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ดีไฟ
ดูด้านข้าง
เสาลบบัฟ
ดูด้านหลัง
โอ้ยเดี๋ยวไปปักเสาฮิวให้ ปักแล้วอยู่ข้างนอก
มี skill มัน cooldown สามนาทีไม่ต้องกลัวอีกนาน คือเมื่อกี้นี้ไม่ได้มองแบบเลย
ได้ฮิวกันไหม
ได้ได้ได้
ขึ้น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 
อืมเยี่ยขึ้นพอดีเลย
สรุปเซฟมาอยู่กับข้าแล้วเหรอ
โอเคน้องน้องเป็ดเราเป็นสายชาวล็อกนี่เองโดนลาวาเผาตายห่าเลย
ลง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  ตัวหนังสือขึ้นก็ลงแล้ว
หรือว่าเราจะตีไม่ให้หมดหนึ่งหลอดดิแล้วก็ใส่ทีเดียว
วิ่งลาวาวิ่งลาวาวิ่งลาวาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไฟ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 
ตาโพโวพี่บอล
เอาระบบอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
จะละ
ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้ว
ตาโพโว
แต่มันไม่ยอมวิ่ง
ผมจะหลงเสา
มันไม่ยอมวิ่ง
อุ้ย
แสงเล่น
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาแล้วมันมาแล้ว
ขึ้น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 
กดถอยกดถอย
โจโจขึ้นบอกบอกโจบอกโจโจ
ถอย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 
ครับ
โจ หมดแล้วใช่ไหม
เขาน่าจะ
อันนี้ยังสองหลอดอยู่นี่หว่า
ที่คนอื่นขึ้น
ไม่น่าปอดว่ะเบน
เตรียมกดได้เลย
ลงลงลง
อุ้ยพ่องพ่องพ่อง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งมาหาพ่อง โอ้ยหลัง
ไฮแลนเดอร์กดไปแล้วนะอันนี้รู้กันทุกคนนะว่าไฮแลนเดอร์กดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ย้อนถามแล้วเบน
ไม่เป็นไรเสาลดสถานะยังอยู่แต่มา
เสาระวังอยู่ไหนเสาระวัง
อยู่ข้างข้างเลยอะ
เลือดเลือดเลือดขอฮิวขอฮิวอยู่หน้าโกเลม
แป๊บนึง
เบนอย่าเพิ่งไปบู๊
กดแล้ว
ไปขึ้นเลยเบนเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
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 ทุกคนดูดีๆนะไม่ติดสถานะนะสถานะสถานะไฟดูด้วยไม่ติดนะ
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดชัวร์
ไม่ติดชัวร์อยู่แล้วเพิ่งลบปั๊บไปเมื่อกี้
ตาตาเลย
จุดจุดจุด
เฮ้ย
ลบลาวาสำเร็จยังไง
ยังไง
แล้วกลัว
ยังไงเลย save แทน save save โวแทน
เซฟโวออกให้ตายเลย
คือไม่น่าไม่เลยเหี้ยพลาดพลาดน่าเกลียดมากเลย
เอาเกิดอะไรขึ้นงงเลย
ตา
โตสิ
ประมาณว่าขึ้นลาวาแล้วแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่โดนผลักอะไรหรอกพี่กระโดดเลย
จุงเบยไหมล่ะ
เอ็นมา
ยังไง
เอาแล้ว
ยังไง
พี่กระโดดหลังเสาไปหน้าเสาไง
อย่างนี้ยังไง
เบยไหมล่ะ
ยังไง
ยังไง
ยังไงแล้ว
มีชูไม่เหรอ
มีที่ไหนล่ะ
ไม่เอามา
แอปเปิลไม่ได้เลย
พูดเหมือนพกมาแล้ว
ทำไม่ได้มา
ไม่ได้เอามา
โดดเลยโดดเลย
อย่างที่ตาตายแล้วจะให้แลกเปลี่ยนยังไง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปแค่นั้นแหละไปเถอะ
เซฟไปไปลาก
ปกติ
ขวานะเซฟลากขวา
เซฟต้องลากแล้วล่ะ
เซฟลากขวา
เซฟลาก
โทษทีนะครับ เกิดแบบว่ามันสตัวแรงไปหน่อย
reaction มันสูง
อย่าหัวร้อนนะ
อย่าไม่อย่าใครนะอายเขาจะโดด
ขอ เจอวัวพูดจริงนะเนี่ยขอเจอวัวกูไม่ขอเจอนะ
เบนเบนเบนถ่ายคลิปปะ
กระโดดจากหลังเสาไปหน้า
ตอนนี้เลยนะ
ก็น้องแว่นครับถ้าเกิดอยากดูคลิปก็ไปดูได้ที่channel ผมแล้วกันเดี๋ยวไปบอกอีกทีเดี๋ยวไปบอกอีกทีไปบอกอีกที
แหม
เราเราจะไม่โปรโมทในนี้มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดเกินไปเราจะไปบอกอีกทีนึง
อ้าวบอลหาย
อย่าเพิ่งปักเสานะจ๊ะโจ้ใจเย็นนะ
ลากมา
ตามผีมานี่ตามผีมาเนี่ยผี
ตามลองมาเรื่อยๆเลย
น้องแว่นลงอีกรอบมันได้ไหมแก้ตัวหน่อยคือทีนี้จะกระโดดเบาๆแล้ว
ลุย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 
ขังขังโอ้
เอฟนะสวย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 ขัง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 
กูกูติดอยู่กับหมาเอือก
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
เสาฮิวอยู่เสาฮิวอยู่ปักแล้ว
กี้กูไปอยู่กับหมา
ออกมาตีไกลๆอ่ะมายิงไกลๆหน่อย
ผมเปิดกระจก
ดีมากอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออดีดีดีรู้สึกไม่มีพี่จะเล่นดี
ตายดีกว่าการากินี
ดีดีดี
ตาย
สัมภาษณ์ครับเป็นวิญญาณรู้สึกไงครับ
โอ้ตายได้ตายแล้วได้ตายคนแรกเฮ้ยเซฟหมาหันแล้วหลังจนฟ้าเอาหมาจนตอกไม่ตัวมึงจนตอก
มี ของไหนแน่ของน้องแว่นเขา
เซฟหมาหันออกเซฟหมาหันเข้าแล้วโอเคสุดยอด มามาหันออกแล้ว
หันไปทางนั้นดิจ้าจ้าจ้า
โอเคมาหันเข้าแล้ว
โอเคหันตูดนะหันตูดไว้นะจะมี skill
ชอบเล่น
เซฟตอนนี้ไม่แข็งเป็นว่ะเซฟ
ชอบเล่น
ตุ้มนี่หว่า
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันแทงง่าย
เซฟ
พี่บอกแล้วตรงเนี้ยมันใช่ตรงเนี้ยมันใช่แหละ
สี่ตรงนี้มันใช่
ห้าพันครับ
นี่มันใช่
เฮ้ยหมาออก
มันออก
หมาออกหมาออกหมาออก
หมาโอ๊กหมาออก
หมาออกหมาออก
โอ้ยโอ้ย
หมาออกอย่าเพิ่งตีหยุดก่อนให้ให้เขาเรียกก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหกิ้ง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 
เกือบตายครับเกือบตายถ้าหมาแม่งไอ้นั่นนะ
เซฟดึงเข้าเซฟดึงเข้า
ทำไมหมามันค้าง
มันมันค้างอ่ะ
เฮ้ยหมาหมาบินไปแล้วหมาบินไปแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้วงระเบิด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 โอ้โห
ไหนวะ
โอ้ยเลือด
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โอ้มีเลือด
น้ำยา
โอ้ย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 
เดี๋ยวแล้ว
น้ำยาเบน
โอ้ย
โอ้
เรียนเบน
เสาเสาเสา
บินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บยาดี
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ทิ้งไว้ให้
มีบ้าดาเมจมียาดาเมจ
มีแต่ยา เอช พี กับ เอ็ม พี
พี่ตะเวงเสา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 
อ๋ออะไรอ่ะ
เสาหนักหนักเสาหนักหนัก
อาทิตย์ไม่ว่าง
ขังขังหมาเอาเสาขังหมาไว้
อุ้ยอุ้ยโดนท่าเมื่อวานเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยโดนท่าเมื่อวานนั้น
ขอฮิวขอฮิวด่วนๆ
ฮิวฮิวฮิวอย่าได้ฮิวอย่าได้ฮิว
ไม่มีมีน้องแว่นมีจ๋ามีอาหารแดกทำไม
ถอยไปไกลๆเลย
นั่นน่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เก็บ
แดกก่อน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 
โดนท่าหวา
สักพักหนึ่งใกล้แล้วใกล้จะได้แล้วอีกนิดนึง
ไปจะได้ไปย้อนถามแล้ว
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไว้อยู่นอกไว้
อยู่แถวนั้นแหละ
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
ปักแล้ว
เป็น
ได้นะเห่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพักอย่าพักอย่าเอาฮิว
พักครับป้าป๋านะครับ
ล่วง
โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
โดนระเบิดหมาเห่า
ครับแม่อีกเดียวเราก็จะได้ไปแล้ว
ไม่ไม่เห่า
ไม่ต้องกลัวเนื่องจาก damage หาย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่นอกวงแล้วมัน
เซฟเซฟโคโวอยู่ปะเนี่ย
เซฟเซฟ
ก็โผล่ตลอดนะ
เซฟอย่า provoke ตอนมันใช้ skill อ่ะไม่งั้นมันจะไม่ติด
โอ้โอ้ยเลื่อนหายไปไหนกันหมดครับอยากรู้
หมาเห่า
จะเป็นตายได้เลย
เวลามันหลุดออกมาก็อย่า
เซฟโดนหมาเห่าปิวไปแล้ว
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนลูก
ใช่ลูกกำลังแดงกันแหละ damage ประมาณเจ็ดหมื่น
เชียเบสมี skill กู
ฮิวมีฮิววะฮิววะ
ก็เสาพระไม่ถึงอะไร
เสามันไม่เสามันเข้าไปไม่ถึง
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยโดนเต็มเลย
แก้ตัว
เข้าวงเข้าว
ใหม่แก้ตัวใหม่
หนูแว่นครับหนูแว่นขอแก้ตัว
มันผิดตั้งแต่พี่โดนตายแล้วแหละ
ผมขอโทษที่ด่าไป
อ้าวเออตายตอนไหนวะ
นี่เลย
นี่ไงไอ้ลูกดำๆเนี่ยลูกดำๆเมื่อกี้โคตรแรง
บอกแล้วลูกดำๆแม่งแรง
แล้วทำไมมันต้องมาไล่พี่ด้วยเนี่ย
ไม่ไงคือถ้าโดนในวงอะไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่นอกวงเมื่อกี้เจ็ดหมื่นลูกละเจ็ดหมื่น
โอ้
เมื่อกี้ในวงโดนไปเท่าไหร่ครับสองหมื่น
เจ็บอยู่ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าโดนนอกวงเจ็ดหมื่นครับ
ไม่มีฮะ
มีฮิวไหมเอ่ย
ไม่มีฮะ
ขอขอใหม่อีกรอบได้ไหมครับ คือพอดีผมโดนตก
คือผมจะไปนอนแล้วพี่ตาครับ
ผมไอ้เนี่ยผมผิดเองแหละที่ทะลึ่งโดนหลายรอบ
เละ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 
ขอแอดเป็นเพื่อนไว้ก่อนดีกว่าเพราะผมจะไปนอนแล้ว
โอ้ย
ตุ้ม
ลงเยอะเนี่ยนิด
อีกรอบ
รอบ
พระอวตาร
พรุ่งนี้ก็หยุดไม่ใช่หรอ
โอ้ยทำไมนี่กันอย่างงี้
ลงพรุ่งนี้ก็ได้
เรียบร้อย
อ่าพระดุพระดุ
ฟ้าตายแล้ว
ตายเลย
อ๋อมันท่าตบนี่หว่าที่เป็นดำๆที่พื้นอ่ะ
โหลฮะ
เนี่ยท่าเห่าเนี่ยแม่งสุดยอด
อยู่ไหมละ
เนี่ยโอ้โหคนเต็มเลยเขา
เอาไงเอาไง
พนัทพนัท
ผมคงต้องไปนอนก่อน
อันอ่าน้องน้องน้องแว่นครับ เมมชื่อเพื่อนได้ไหม
ผมผมจะ
พนัทอะพนัทอะ
เนี่ยแหละ เออ